นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเก็บมะม่วงนะครับ
ครับ
ครับ
ก็
แล้วก็เก่งอะไรครับ
ก็ ช่อง K A N G Honda นะครับ แต่ยังไม่ลงคลิปนะครับเพิ่งสร้างวันนี้ครับ ตามมาครับ ก็จะไปกินมะม่วงกันนะครับ ครับกินมะม่วงครับ
ไปเลยนะครับ
ไปครับไปเลยนะครับนี่คือต้อง คือตูนนะครับ รหัส Free Fire ของเขาคือพรชัยโนหนึ่งนะครับ
ตูน ชนชัยโนหนึ่งครับอย่าลืมไปติดตาม ข้าพเจ้าชอนชัย
เราจะเอามะม่วงไปกินกับ อ่าของอะไรนะ กินกับ
กินกับน้องไก่ น้องไก่กินกับน้องไก่ นี่ครับมะม่วงสุกแต่มีคนกินแล้ว เอาทิ้งไปละ
เดี๋ยวเรียกมองสุก
เว้ยมะม่วงเน่า
เอาเอาเอามองหยิบเลยเดี๋ยวมองหยิบ
เฮ้ยนี่แม่สุกสุกแต่เน่าว่ะเก่ง แล้วก็จะเอาบ้าหมัวดิบ
โอ้โห
เฮ้ยแนะแนะนำตัวคุณจอมหน่อยครับ เออโอ้ใช่
พี่ก็ไปเอานะพี่ พี่ก็ไปเอาได้ปะ
ผมไม่มีเกือบครับนั้นหน่อย
ไม่เอาผม
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ ผมก็จะบินขึ้นไปเอานะครับ ก็ขึ้นไปกันเลยนะครับทุกคน เอาเดี๋ยววันนี้ไปสิ
เดี๋ยวถ่ายเจอ ตากล้องครับถ่ายนะครับ
ไทยสกอง
นี่ครับตากล้องถ่ายคนเสื้อชมพูนะครับ
สกอง ขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยขึ้นเลยนะครับ ครับ ขึ้นเลย ขึ้นเลยชิไม่ตกมันมัน ชึบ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  ไปอ้า ตก อ้าวช่วย the help me โอ้ย
ฮะเหยียบน้ำ
เรามาอยู่ที่ต้นมะม่วง ซึ่ง สูงมาก ผมไม่รู้ว่าผมจำได้หรือไม่ ตะกล้องนี่ถ่ายจะไม่มีตะกล้อง ถ่ายนี่
สต็อปก่อนนะ
ถ่ายนี่พิษ
บอกม่วงนี่กินแบบนี้ผู้ใดมันมา
นี่นะครับ
วันนี้
เราจะมาเก็บมะม่วง
ตัวสูงมาก
เออจอมจอจอม
นี่เป็น
เจอ
นี่นะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเดิน
ตะกล้องตะกล้องไปตรงห้องน้ำตะกล้องจะเห็นชัด
ไปไอ้นี่กล่องมาตรงห้องน้ำไปให้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เท่าของเห็นเจ้าของสองนะครับ เห็นแล้ว
เห็นไหมครับตะกล้อง
เห็นเห็น
เห็นไหม
เออ
เห็นไหม
เห็นอยู่
เห็นไหม
เออ
เห็นเฉยนะครับ
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะซึ่งเพราะว่า แดดมันจัดเนาะ เราที่ใกล้ๆกัน เห็นไหมเห็นไหม
พอแล้วนะครับพอแล้ว
เฮ้ยแตกอันนี้ลนมาแตกเลย
อันนี้แตกอะเอากินซะ อันนี้แตกกินรถจอม เฮ้ยไม่ได้โยนในโรงเรียน
จอม
อืมคุณผู้ชมบอกเนี่ยมึง
เฮ้ยนี่ได้บุกม่วง เจ้าเก็บมาบ่ตากล้อง
อือ
ฮะ ตากล้องเก็บมาบ่
แมน
ฮะ แม่นเหรอ
เออ
โอ้ครับ
สวัสดีครับชื่อก้าวนักบอลนะครับ ซิกแพคแม่ง